โอเคครับนี่ครับ
ไม่มีคนอยู่ครับไปเลย
นี่ไงตรงกับวันนี้ได้ ตรงนี้ได้
อ่ะโยมเอาวิดีโอแล้วกันครับ
ไข่แผงเดียว
ไข่แผงหนึ่งครับ ไข่แผงหนึ่ง ไข่แผงเดียว
ออกถนนเลย
ออกขวาขวา
ออกถนนเลย
ไม่มีคนอยู่ไหมอะบ้านเนี้ยมีไฟอะ
ไม่มีคนอยู่
บ้านเนี้ยมีไฟพี่รุ้น
ออกถนนเลยต้นออกถนนเลย
นี่บ้านเนี้ยมีไฟ
มีไฟไม่มีคน
ฮะ
มีไฟแต่ไม่มีคน
อ๋อมีไฟแต่ไม่มีคน
เอาออกถนนเลยต้นตุ้งเลย
เดี๋ยวเราก็ได้แจ้งตรงทางที่เราเข้ามาตรงนู้นนะโยม
ได้ค่ะ
ครับและที่
ไปเลยใช่ไหม
ครับ
ต้นไปปากทางเลย
ฮะ
หลวงพ่อ
ทางนั้นก็ไม่ต้องให้เขาก็เข้ามาแล้วเด็ก
ครับไม่ต้องเข้าแล้ว
พระอาจารย์เขาบอกให้ไปปากทางเลย
เพราะว่ากว่าจะเข้ามาก็ไม่ทันแล้ว
บ้านยายจันที ไปบ้านยายจันทีเลย
มันมืด
ครับ
เออ
บ้านยังจะทีเลย
ไปตรงสี่หลังนู้นเลยครับเดี๋ยวที่เหลือเราจะได้ให้คนเรือ
ค่ะ
ครับจะให้คนเรือครับ
ฮะ
นี่ครับเรา ตอนนี้เราละกลับแล้วครับตอนนี้เราละกลับแล้วครับละกลับแล้ว ครับก็สมควรนะครับแก่เวลานะครับที่เราไล่กลับ ส่วนที่เหลือเราก็จะให้คนเรือนะครับ เราจึงที่เราจะให้คนเรือครับของคนขับเรือนะครับที่เราจะให้นะครับ เหลือคนขับเรือนะครับ เราจะให้คนขับเรือนะครับประมาณเกือบ10 ลำนะครับ เหลือคน10ขับเรือ เราต้องเผื่อไว้คนเรือด้วยนะครับ <coughs> นี่ครับ
เจ๊เขาออกมายัง
ให้เขารอที่นี่เลย
บอกเขาว่าไม่ต้องมาแล้วมองไม่เห็น
เออติดข่าว
ครับนี่เราจะ
ก็
ละ
มันมองไม่เห็น
ไปแจกนะครับ ครับโยม ครับ ไม่ต้องเอามาแล้วครับ ผมกำลังจะออกไปครับ เลือก10ชุดเลือกกี่ชุดทั้งหมด
มืดบรรยากาศดี
ไม่ใช่ ใครเลือกกี่แผง ก็ให้เมืองวัดเหลือ16แผง
ฮะ
16แผงก็จะผมจะแจกตรงนี้4ล่างไอ้ตรงไปทางเข้านั่นแหละ
ไอ้ของนี้ไม่ค่อยมีแสลงแสลงไม่มีแต่ของเรา
แล้วก็ข้าวเลย10 กว่าพอดีเราเอาไว้10ชุดไงโยมที่เหลือก็เอามาให้ผมนี่
ดูลายก่อน
ตรงตังเนี่ยตรงตังที่ออกตรงเนี้ย
บ้าน
เลอโอเคโอเคครับโอเคครับ
บ้าน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
แต่
โอ้บรรยากาศตอนมืดดีไหมพี่หนุ่ย
โยมนุ้ยโทรบอกโยมมึงนะเอาไว้นั่น10ชุดเอาไว้10ชุดที่
บอกแล้วให้ออกไว้
เหลือเอามาให้ผมนี่เดี๋ยวผมจะแจกตรงนี้หน่อย ทีนี้โยมรู้ยังว่ากลุ่มนักบุญเป็นยังไงโยม กลุ่มนักบุญไม่เหมือนสัญจรนะโยม ไม่เหมือนรัฐครับ นี่คือเราแจกถึงที่ ครับแจกถึงที่ เพราะนั้นไอ้นี่คือเขาเรียกว่าภาควัดภาควัดครับไม่ใช่ภาครัฐนะภาควัดครับ
ว่าไง เดี๋ยวอาจารย์ออกมาแจกเอง
ใคร ไม่รู้
ตอนเนี้ยเขาได้รับของ
แล้วคนเรากลางลำไง
เฮ้ยลงไป
พวกเรานี่แหละ
อ๋อพวกเราแล้วโยมจิตจะอยู่กลางทะเลนะครับ เห็นบอกใช่ไหม อ๋อ
ไม่
กลับไปแล้ว
มึงอะเอาไหน
ฮะ
โอ้ยไม่ไปทาง
อ๋อ
มัน
นี้
มาคนเดียวเหรอไปไหน
บอกให้ไปนี้
อ๋อไปเนี่ย
ไม่น้ำไม่ได้ไม่น้ำไป
ทางนี้
ไม่น้ำไป
นี่ไงออกจากบ้านไอ้ฝนเนี่ยบ้านไอ้
อย่าให้ไม่มันน้ำ
อืมครับ
เนี่ยลงไปตรงบ้านไอ้เขียวเนี่ยเขียวส้มๆมันอ่ะ
อ่า
โอ้เพื่อนเลี้ยวไม่เป็นเนี่ย
มืดจริงครับทีนี้มืดจริง
สวยเนาะ
สวย ครับมันมืดมืดจริงครับ
คนขับก็ไม่เคยมาคลองนี้
อืม
โอ้ยพระอาจารย์ดูเลยอะ
แล้วตอนนี้มันคนละหมู่ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้คนละหมู่ใช่ไหม
หมู่สองเหมือนกันค่ะหมู่เดียวกันนะหมู่สองคนจะเยอะกับเพื่อน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
บ้านตะเทนมี18หมู่แต่หมู่สองจะเยอะเยอะมากหมู่สองมี400หลังคาเรือน
อืม อืมเหรอ อืม
หมู่อื่นมีแค่100หลังคาเรือน
อ๋อ
วิ่งนำไปเลย วิ่งนำเลย
รถขับบางทีก็ใช้ไฟอะไรกันนะเนาะ
ฮะ
รถไฟ
ฮะ ความชิน ความชินครับ นี่ครับ
มืดแล้ว
นี่คือบรรยากาศ
เห็นไหมพอนำแล้วมันนำ
จะโชว์ว่าเรือแรง
<laughs> นำ มันนำไปเร็วเลยอ่ะ
นี่คือบรรยากาศ
จะได้รู้ว่าพระอาจารย์เป็นยังไงนะถ่ายอาจารย์เนี่ยดู
บรรยากาศครับบรรยากาศ
นี่กลางวันจะเห็นได้ยิ่งกว่านี้ แดดแดด
อ๋อ ใช่ครับใช่ นี่คือบรรยากาศ วันนี้เราก็ได้ทำภารกิจนะครับ จบสมบูรณ์นะครับ จบสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราขึ้นฝั่งเราก็แจก คนเรือนะครับ ของคนเรือ
เล่นกับหัวดำ
นี่คือภารกิจของเรานะครับ การแจกทานช่วยน้ำท่วมนะครับ
ตายหนักหัวหนัก
สำหรับญาติโยมนะครับที่ได้บริจาค
ตายแล้ว
ของมานะครับไม่ว่าของแห้ง แล้วก็ปัจจัยที่ได้ให้อาตมามาซื้อของนะครับตอนนี้ เราก็ได้แจก กันทั่ว เวิ้งนี้นะครับตรงที่น้ำท่วมตรงนี้ ส่วนเหลือ ตรงที่เหลือเราก็ต้องให้คนเรือนะครับที่คนเรือยังไม่ได้นะครับ
มันก็จะมีวิ่งอยู่
นี่คือ
สักพัก
การแจกทานน้ำท่วมนะครับ
ก็มีพอมีเรือวิ่ง
ของทริปนี้นะครับของงวดนี้เลยนะครับ
ก็ส่วนใหญ่จะมีตั้งแต่ที่ว่าสมัยใช้คลอง
ก็เป็น ผลที่สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ
พอเริ่มถนนเข้ามาก็เรือก็ยังพอใช้กันบ้างเพราะว่าบางทีก็
อาตมาภาพของกลุ่มนักบุญเมตตานะครับ
สายไฟ
น้ำท่วม
ก็ ตอนนี้ยังอยู่กลางน้ำอยู่เลยครับกำลังจะออกนะ
มากท่วมน้อย
สายไฟ
ครับ กำลังจะออกนะครับ
มีค่ะ
คือกำลังจะออกกันนะครับตอนนี้นะครับ
ไม่มีส่วนใหญ่คนอาศัยเรือ
ก็ถึงเวลานะครับที่เราต้อง
จะไม่มีก็ไปด้วยกันอย่างเงี้ย
กลับนะครับเพราะตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ ที่เราได้ ช่วยนะครับญาติโยม ตาม กำลังของเรานะครับ ก็เป็น ผลสำเร็จ
เรือนำทางเราไม่
นะครับ
รอกูเลย
เป็นผลสำเร็จนะครับ
เออ
ไม่รู้ ว่าโจ้กูเลยเลย ข้างล่างอะนะ
ตอนนี้เราก็ละกลับ ที่หมายของเรานะครับละกลับ แล้วทำอะไรกันล่ะนั่นเรือใครล่ะนะ ฮะ อย่าบอกว่าเรือเรากันนะ
ไฟให้เปล่า
เรือชุดพวกเราเหรอ
กลุ่มเรือกันใช่ไหมนั่นน่ะ
เรือใครอะ
ทำอะไรกัน
ใครอ่ะ
พวกเราเปล่า พวกเราไปขึ้นฝั่งเลยมีใช่เรือเปล่า
ใช่น่าจะใช่นะ
ไปที่รถเลย
ไปแล้วไปแล้ว
ใช่ใช่
อืม
หมดแล้วตู้เราไม่เหลือแล้ว
ตอนนี้เราครับอันนี้เราที่เราไลฟ์นี่คือเราไลฟ์ออกแล้วครับโยมตอนนี้เราไลฟ์ออกแล้วครับตอนนี้เรากำลังจะกลับตอนนี้เรายังอยู่กลางน้ำอยู่นะโยมนะตอนนี้นะครับ
ต้นครับตามเรือเลย
ตอนนี้เรายังอยู่กลางน้ำอยู่นะครับตอนนี้
ไป ต้นขับเรือ
เรากำลังจะไล่หาทางกลับอยู่ครับ
ไฟไล่โต๊ะ
เพราะที่ก็มืดอยู่นะครับ ที่นี่น้ำ เกือบ2 เมตรเลยนะครับเนี่ยตรงนี้ น้ำท่วมหัวนะครับเนี่ยตรงนี้ นี่ก็เล่านั่งครับแต่ว่าบรรยากาศดีมากนะโยมตอนเย็นนะครับ บรรยากาศดีมาก ก็ <coughs> ละ นะครับละกันอยู่นะครับ <coughs> ละกันอยู่
ตรงไปเนี่ย
นี่เราก็ละ
อย่าเล่นตัว
กลับกันอยู่นะครับตอนนี้ เพราะ แต่เรายังไม่ถึงฝั่งเพราะตอนนี้เราอยู่กลางน้ำกันอยู่เลยนะครับ ยังไม่ กำลังละกลับกันอยู่ <coughs> ฮะ
แม่น้ำ
<coughs>
เนาะ แล้วพอไม่รู้นึกว่าแม่น้ำอ่ะเนี่ยเนาะ
ใช่ ถ้าคนไม่รู้พื้นที่ก็คว่ำเลย
มันไม่ใช่แม่น้ำอ่ะ
จะคว่ำเลยเพราะไม่รู้พื้นที่อะนะเพราะเราไม่รู้จุดไงว่าตรงไหนเป็นไหนตรงไหนเป็นไหนอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนไม่รู้คว่ำเลยครับ เจอตอมึงอะไรมึงอะนะ
ถ้าไม่บอกคนก็คิดว่าเป็นแม่น้ำโหอะไรเหรอวะเนาะ
<laughs> แม่น้ำ
เออ ถ้าไม่บอกอ่ะคนก็
ใช่
ก่อนท้อง
แฟน
ไม่รู้
ไร่อย่างนั้นเลยเนี่ย
ใช่
แฟนขับเรือเล็กอ่ะแล้วเขาว่า
ใช่
อืม
มันจม มันจมแล้วทีเนี้ยอีกแบบตรงเนี้ยคืนก็ไม่ถึง
แล้วทำไงอ่ะ
ก็ลอยคอแล้วก็ดีมีบ้านที่แบบไกลๆหน่อยอ่ะเขาเห็นเรือล่มเขาได้ขับเรือมารับ
เออ นั่นน่ะแล้วเขากว่าจะว่ายไปถึงทำไงอ่ะ
พออีกวันหนึ่งมาซื้อชูชีพเลย
อืม
โอ้ใช่มันยังพยุงตัว
อืม
เพราะว่าปกติอ่ะคือว่าเขาคิดว่าเขาว่ายน้ำได้
ได้ เออ
แต่ว่าพอเอาให้เรือว่ายได้ก็จริงแต่มันไม่สามารถว่าย
มันแรง
ไปล้อข้างกอไผ่เลยต้น
ไปได้ไกล
ล้อข้างกอไผ่ที่ถนนน่ะ
ฮะ
ป้าบอยต้นไปล้อข้างกอไผ่
มันเลยบอกให้ไปนี้เลยตามไปนี่เลย
ก็ข้างกอไผ่เลยอ่ะ
ครับตอนนี้เรา
ก็นี่ไง
ใกล้ถึงจุดหมายปลายทางครับ
ลงไปเลยน่ะ
แม่ถ้าคนอุ้ยเขาออกบ่อยๆดิแม
ใกล้ถึงจุดหมายของเรานะครับ ที่เรากำลังจะ
่
นี่ไงแทงน้ำนะ
ถึงชายฝั่งนะครับตอนนี้นะครับ เพราะตอนนี้เราอยู่กลางน้ำอยู่เลย แต่เราใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงจุดหมายของเราแล้วนะครับ ใก <coughs> ล้จะถึงจุดหมายของเราที่จะถึงนะครับ นี่คือบรรยากาศ ที่เราได้มาแจก ทานน้ำท่วมนะครับ ที่หมู่บ้านบางซอ
ไอ้วันนี้
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
เลยไม่ต้องไปถวายสังฆทานเลยทำบุญแล้ว ทั้งวันเลยวันเกิด
หมู่ 2นะครับอยู่ในเขตนี้นะครับตอนนี้ นี่ครับ เราก็แจกมาตั้งแต่9 โมงกว่านะครับตอนนี้ก็จนมืดเลยนะครับ ได้มาแจกตรงนี้นะครับ
เฮ้ยเพื่อนดูยังไงอีก
ก็เป็นหน้าที่น่าปลื้มใจนะครับที่เราได้มาแจกของนะครับ
เนี่ยดูมีเฝ้าหน้า
ตาม
ไปขวาหน่อยขวาหน่อย
ไปเลย
จบภารกิจของเราแล้วนะครับ จบภารกิจของเราแล้ว
อ๋อเห็นแล้วแล้วใกล้นู่นเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยัง นั่นไปได้ไงไปทาง
ตอนนี้เราก็ ใกล้ถึงแล้วครับ ใกล้ถึง
โดนเชือกไม่ได้เลยโดนเชือกจะเล้งอย่างเดียวเลย
โดนเครื่องเขาก็เล่นไง ไปขวาหน่อยเลี้ยว
ใช่
แจกของเราก็มองไม่เห็นนะ
ซ้ายมันจะเลี้ยวง่าย
ใช่
ก็แจ้งเราก็มองไม่เห็นแล้ว เออมองไม่เห็น
ใช่ครับ อืม
จะออกไปอีก
โอเคครับ
น้ำ ไหนแล้วยังไม่รู้เลย ฮัลโหล ครับ ว่าอะไรอ่ะว่าอะไรแล้ว เออไม่ได้แล้วจะถึงแล้ว
ทันไม่ต้องทัน
เออ
ครับนี่เราจะถึง ทางขึ้นแล้วครับ
แล้วเลยเป็ดกูมีนี่ไม่ได้ล่ะ
เรากำลังจะถึงทางขึ้นนะครับ
มีเกียร์เยี่ยมหมุนกลางแม่น้ำ
ครับ
ฮัลโหลมาแล้ว
ครับนี่เราจะถึงทางแล้วครับถึงจุดหมายแล้วละ
อาจารย์เร่งนาทีนะป้า
อาจารย์มาแล้ว
ครับ ถึงจุดหมายเรา
เนี่ยกล้องมองไม่เห็นเลยแบบนี้
เดี๋ยวสายไฟมามองก็เห็น
จับก่อน
เรือจอดกันเต็มเลย
ครับ
ดับเลยเรือพายไป
ถ่ายเรือถ่ายเรือได้ไม่ชนเรือ
นี่ครับนี่คือจุดหมายของเรา
ถ่ายเรือถ่ายเรืออย่าถ่ายด่วนมาก
จุดหมายที่กลับนะครับที่จอดเมื่อเช้านี้ครับ ออกมาจากกลางน้ำแล้วครับตอนนี้อยู่วันนี้อยู่กลางน้ำทั้งวันครับกับกลุ่มนักบุญเมตตานะครับ
แม่พาย
ตอนนี้ก็ได้เวลานะครับขึ้นฝั่งสักทีนะครับ
ไอ้นี่มันเล่นน้ำบนอยู่เนี่ย
มืดเลยนะครับตอนนี้นะครับ
ไอ้สารไอ้เหี้ยนี่ปัญญาอ่อนก็น้ำเริ่มเข้า
โอเคนะครับ
กูดูน้ำเริ่มเข้าอีกเลยนะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวตอนนี้หยุดไลฟ์แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะนั่นต่อนะครับแป๊บหนึ่งครับ